อีกหนึ่งเมนูนะครับที่มีเสน่ห์จากเครื่องเทศหอมๆมากมายนะครับผมทำอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะครับโดยใช้ไก่เนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักแล้วก็มีมะกอกมีอัลมอนด์นะครับรับประทานกับคูสคูสและนี่ก็คือเมนูที่คุณจะต้องหลงรักครับกับสตูไก่และมะกอกเขียวครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมไก่กันก่อนดีกว่านะครับเราใช้น่องสะโพกครับสำหรับน่องสะโพกของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะนำไปจี่โรยเกลือพริกไทยเล็กน้อยครับ เกลือ ตั้งกระทะให้ร้อนดีนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับคอยให้น้ำมันร้อนดีก่อนที่จะนำไก่ลงไปจี่ให้สีสวยทั้งสองด้านครับ ในระหว่างนี้นะครับ หอมใหญ่ครับ เราหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆครับ ในหม้ออีกใบหนึ่งนะครับที่เราจะใช้ทำสตูน้ำมันรำข้าว1ช้อนโต๊ะครับเดี๋ยวพลคอยให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะครับเราจะใส่หอมใหญ่ลงไปผัดนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเครื่องเทศมากมายเราใช้ยี่หร่าเยอะนิดนึงครับยี่หร่านี่เราใช้ถึง1ช้อนโต๊ะครับ ตวงออกมาใส่ไว้ก่อนเลยเพื่อที่ว่าเราจะทำงานง่ายๆครับอันนี้เป็นปาปริก้านะครับ1ช้อนชา แล้วก็ขิงป่น1ช้อนชา ขมิ้นใช้นิดเดียวครับเศษ1/4ช้อนชา นอกจากนั้นนะฮะความหอมของเขาก็มาจากนี่ครับอันนี้เป็นเมล็ดกระวานเขียวนะครับเมล็ดเล็กๆถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมทุบนิดนึงฮะให้แตกเราจะใช้แต่เมล็ดข้างในครับ ผสมให้เข้ากันนะครับน้ำมันของเรานะฮะร้อนจัดดีแล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับหอม หลังจากนั้นนะครับนี่ฮะพลก็ใส่เครื่องเทศที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปเลยครับ อบเชยก้านหนึ่งนะครับ เคล้าเล็กน้อยนะฮะให้พอเข้ากันดีครับ เวลาที่เครื่องเทศนะฮะโดนความร้อนกลิ่นของเขาก็จะพัฒนาหอมขึ้นอีกนะครับ ไก่ของเราใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะฮะเรามาทอดก่อนเนี่ยน้ำมันก็จะออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไก่เนี่ยครับลงไปครับ หลังจากนั้นเราใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไปครับ พอเดือดแล้วนะครับเพื่อน้ำสตูของเราจะสวยๆนะครับ เราจะต้องช้อนฟองออกครับ หลังจากที่เราช้อนฟองเสร็จแล้วนะครับเพื่อให้ไก่ของเราเนี่ยสุกทั่วกันดีนะครับผมจะตัดกระดาษไขลงไปคลุมหน้านะฮะตัดตรงกลางให้เป็นรูเล็กน้อยครับเสร็จแล้วนะครับก็วางลงไปเลยครับ ปิดฝาครับผม แล้วก็ลดไฟลงต่ำนะครับเราจะเคี่ยวไก่ของเราให้นุ่มดีใช้เวลาประมาณ50นาทีครับ ไก่ของเราผ่านมา50นาทีแล้วนะครับเราเอากระดาษออกได้เลยนะครับ กลิ่นหอมมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้น้ำลดลงสักเล็กน้อยนะครับและเดี๋ยวเราจะมาค่อยปรุงรสกันครับสำหรับสตูไก่ตัวนี้พลเสิร์ฟกับคูสคูสครับคูสคูสคืออะไรครับมันจะเป็นเมล็ดแป้งเมล็ดเล็กๆนะครับเป็นแป้งสาลีครับคุณผู้ชมจินตนาการง่ายๆแล้วกันครับเราคิดถึงเส้นพาสต้าที่ป่นเป็นเม็ดเล็กๆนั่นก็คือคูสคูสครับปกติแล้วเขาจะชอบทานกับอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะครับซึ่งวันนี้พลก็จะนำมาเป็นส่วนประกอบทานกับสตูไก่ครับในการทำคูสคูสให้สุกนะครับง่ายมากครับเราใช้น้ำทั้งหมด1ถ้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับเสร็จแล้วนะครับคูสคูส250 กรัมครับอันนี้สำหรับประมาณรับประทาน4คนนะครับ ลองดูนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวตัวคูสคูสเนี่ยเขาก็จะพองขึ้นนะฮะ เราพักไว้อย่างนี้นะครับประมาณ2นาทีครับ หลังจากที่คูสคูสพองตัวขึ้นแล้วนะครับใส่เนยลงไปครับสักประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง เนี่ยฮะแล้วก็เอามาคนบนความร้อนต่ำๆนะครับไม่ต้องสูงมากตัวคูสคูสเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่มีซอสไม่ได้ต้องเอาไปผัดเลยปรุงรสเหมือนพาสต้าทั่วไปนะครับความอร่อยมาจากไหนครับความอร่อยมาจากเวลาที่ เราทานร่วมกับตัวน้ำสตูไก่นี่เองนะครับเอาละครับคนให้แตกๆนะฮะและให้เนยกระจายทั่วดีครับ ใช้ได้แล้วครับผมเอาออกจากความร้อนปรุงรสอีกเล็กน้อยนะฮะผิวมะนาวก็ได้ครับ ตัดรสด้วยน้ำมะนาวเล็กน้อยครับผม พริกไทย เกลือครับ แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน ชิมรสดูนะครับ อร่อยกำลังดีครับ สตูของเรานะครับน้ำแห้งลงเล็กน้อยแล้วนะฮะใช้ได้แล้วครับผมถั่วอัลมอนด์ครับอันนี้อัลมอนด์เราอบมาก่อนเล็กน้อยนะครับใส่ลงไปเลยครับ อาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะมีพวกมะกอกลงไปด้วยครับเพราะว่ามะกอกก็จะตัดรสนะครับทำให้รสชาติเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นไปอีกนอกจากนั้นนะครับมะกอกเนี่ยมีแคลเซียมสูงมากครับเวลาที่เรารับประทานมะกอกเป็นประจำแล้วจะทำให้กระดูกฟันเราแข็งแรงผมสวยด้วยนะครับ ใส่มะกอกลงไปทั้งขวดเลยครับ ไม่ต้องเอาน้ำนะฮะ ปรุงรสนะฮะใช้น้ำผึ้งครับผม น้ำผึ้งก็ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะฮะ พริกไทยผมก็จะปรับให้เม็ดใหญ่ๆนิดหนึ่งนะครับ สุดท้ายตัดรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับ คนเบาๆนะครับ ชิ้นไก่ของเราจะยังได้คงรูปคงร่างสวยงาม แล้วเราก็เคี่ยวต่ออีกประมาณ2นาทีใช้ได้แล้วครับ พลเสิร์ฟสตูไก่และมะกอกเขียวกับคูสคูสนะครับเรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งเมนูที่มีเสน่ห์จากเครื่องเทศครับและนี่ก็คือสตูไก่และมะกอกเขียวครับ